สวัสดีครับทุกผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมาเล่าตอนที่สามนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการเล่าถึงเกมเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเกมของคนไทย ชื่อว่าเกม Ascii the Brave Cat นะครับ จะเรียกว่าเป็นรีวิวก็ได้ แต่ผมใช้คำว่าเล่าดีกว่า <laughs> เพราะว่าผมรีวิวไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่ ไม่ค่อยเป็นนะครับ รีวิวไม่ค่อยเป็น ดังนั้นเป็นการแสดงความรู้สึกดีกว่านะครับ เกมนี้เป็นเกมของคนไทยนะครับคุณวรพจน์จากวอลรีเกมสตูดิโอเนี่ยก็ได้คุยกับผมหลังไมค์นะครับ แล้วก็มีการเชิญชวนให้ลองเล่นแล้วก็ลองรีวิวลองรีวิวหน่อยนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ได้วางจำหน่ายไปแล้ว ตอนที่คุยกันอ่ะมันมันยังไม่ได้วางจำหน่ายนะ เขาให้โค้ดมาให้ key มา แต่ว่ากว่าผมจะได้เตรียมตัวจะกว่าจะได้เล่นแล้วก็ตัดต่อเนี่ยก็เลยวางวันวางจำหน่ายมาแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวความรู้สึกหลังจากที่ได้เล่นนะครับ ต้องออกตัวก่อนว่าผมได้รับการติดต่อให้รีวิวเกมนั่นนี่จากค่ายนั้นค่ายนี้เรื่อยๆเป็นระยะนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเกมมือถือ แล้วก็เป็นเกมแบบที่ไม่ใช่สไตล์ผมอ่ะ ผมก็ปฏิเสธไป คือไม่ได้หยิ่งอะไรนะ แต่ว่าเรารู้ว่ามันไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของลูกค้า ดังนั้นเราก็ไม่อยากรับงานสั่วๆ คืออยากจะให้รับงานที่มันตรงกับกลุ่มเป้าหมาย คนดูก็อยากจะดู คนทำก็อยากจะทำ แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของเกมเขาก็ได้รับผลประโยชน์ win-win ทุกฝ่าย ดังนั้นที่ผ่านมาเนี่ยมีคนติดต่อมาเป็นเกมมือถือเป็นเกมอะไรผมก็ปฏิเสธไปเพราะว่ามันไม่ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมายจริงๆสำหรับเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่เป็นแนวเหมือน ทู ดี Platformer เหมือนเกมเก่าๆนะครับ อีกทั้งยังเป็นเกมของคนไทยด้วย แล้วก็ทางคุณวรพจน์เนี่ยเท่าที่คุยกันเนี่ยเหมือนเขาก็ได้ดูผมทำช่องจริงๆอ่ะเขารู้ว่าผมเล่นเกมแนวไหนเล่นเกมอะไรบ้าง แล้วก็คุยแล้วรู้เลยว่าเขาดูช่องเราจริงๆติดตามเราจริงๆไม่ใช่ว่าแบบนึกจะมาติดต่อเรื่องงานก็อยู่ๆก็มาติดต่อเลยไม่ใช่เขาเป็นคนที่ติดต่อ เพราะว่ารู้จักเราจริงๆนะครับ ซึ่งก็เลยยินดีที่จะรับเกมนี้แต่ว่าขอเอามาทำเป็นคลิปแห้งนะครับ แล้วก็ลองเล่นแล้วก็มารีวิวเอาดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะครับ ว่าระหว่างที่ผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกอย่างไรในแต่ละฉากแต่ละซีนเป็นกึ่งๆรีวิว แล้วก็หวังว่าทางผู้พัฒนาจะนำเกมไปพัฒนาต่อยอดเพื่อให้เป็นเกมที่สมบูรณ์ขึ้น แล้วก็ได้รับ feedback เมื่อวางจำหน่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ สิ่งดีงามสิ่งแรกของเกมนี้นะครับ คือการมีภาษาไทยนะครับ แล้วก็เป็นฟอนต์ที่อ่านง่าย หลายคนบอกว่าเอ้ามันเป็นเกมคนไทยก็ต้องมีภาษาไทยดิเกมคนไทยบางเกมไม่มีภาษาไทยหรือว่าภาษาไทยมาทีหลังก็มีนะนะครับ เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมันเป็นภาษาที่ไปใส่ในการแบบทำเกมยากนะครับ ตัวเกมก็มีเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ตอนเปิดโจหัวมาก็จะมีเนื้อเรื่องบอกว่า แปด วีลาผู้ยิ่งใหญ่เข้าครอบงำดินแดนทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แมวน้อยในกล่องก๊าซพิษไม่ขอรอคอยชะตากรรม แต่จะกำหนดมันด้วยมือของตัวเองแอสกี้จึงรวบรวมความกล้าผสานกับรอยยิ้มแล้วออกเดินทางนะครับ ก็ระหว่างที่เราเล่นนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับเกมเก่าในอดีตเหมือนที่ทางผู้พัฒนากล่าวไว้เลยหลายๆเกมครับ ถ้าใครผ่านมาจะรู้ ฉากเปิดเนี่ยจะนึกถึงมาริโอผมผมนี่โหม่งก็นึกว่าจะ โหม่งอิดเหมือนมาริโอได้ที่ไหนได้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องโจมตีศัตรูด้วยการปล่อยคลื่นเสียงคล้ายๆกับ Felix the Cat อ่าอะไรทำนองนั้นนะครับ แล้วก็การโจมตีอีกรูปแบบหนึ่งที่เจ้าแอสกี้ทำได้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการกระโดดทับกระโดดและกดลงนะครับ ก็จะคล้ายๆกับหลายเกมมาริโอก็กระโดดเหยียบได้เช่นกันนะครับ ทีนี้บล็อกต่างๆในเกมเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำลายแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวได้ เก็บเกี่ยวของที่ตกลงมาได้ สำหรับ interface ด้านบนนะครับ ทางซ้ายบนเนี่ยก็คือเป็นเลือดนะครับ ทางซ้ายบนเนี่ยเป็นเลือดที่เป็นสีๆนะ แล้วก็เลขสามคือจำนวนชีวิตของเรานะครับ ส่วนเพชรเนี่ยเป็นเหมือนเงินในเกมนี้ที่จะเอาไว้ซื้อของอัปเกรดต่างๆในอนาคต ช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางข้างบนคือเป็นช่องที่เอาไว้ใส่นะครับ เวลาเราเลือก power up หรือว่า skill เสริมที่เราจะได้จากการเปิดหีบที่ซ่อนอยู่ตลอดทั้งเกมนะครับ ขวดนมเลขห้าเนี่ยก็เป็นขวดนมที่เป็นตัวบ่งบอกว่ามันเอาไว้ใช้ skill ได้กี่ครั้งนะครับ พูดง่ายๆว่าเหมือน เอ็ม พี นั่นเองนะครับ ในขณะที่เลขเจ็ดเนี่ยตัวชิปคาสิโนเนี่ยก็เอาไว้หยอดตู้สล็อตนะไอตัว อมยิ้มเนี่ยเอาไว้แลกของเอ่อแลกการเล่นมินิเกมนะครับ ในขณะที่ทางขวาบนสุดเนี่ยเป็นเลือดของบอสนะครับ สิ่งที่จะต้องชมตัวเกมเลยนะครับ คือเรื่องของภาพที่สวยสดใสนะครับ คือเรียบง่ายเหมือนเกมในสมัยก่อน นึกถึงมาริโอสมัยเครื่อง เอ็กซ์ พี ยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าภาพที่สดใสนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเกมมันจะง่ายหรือว่าเอาไว้ให้เด็กเล่นนะ เกมค่อนข้างยากเลยทีเดียว แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่ระวังเนี่ยคุณจะพบกับความหัวร้อนง่ายๆนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่ต้องชมอย่างหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เล่นเกมนี้มาก็คือเรื่องของเพลงประกอบนะครับ มีเพลงประกอบแต่ละด่าน ติดหูนะครับ แล้วก็น่ารักสดใส มีเอกลักษณ์ทุกๆด่านเลย เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ ตั้งแต่ฉาก title เนี่ยผมถึงขั้นที่จะต้องรอดูฉาก title นานๆ เพราะว่าเพลงติดหูจริงๆ ถึงกระนั้นหลังจากที่ผมเล่นหลายชั่วโมงเนี่ยก็พบกับสิ่งที่ชวนหัวร้อนแล้วก็น่าจะต้องปรับปรุงอีกหลายอย่างดังนี้ครับผม สิ่งแรกนะครับ ตู้สล็อตครับ ตู้สล็อตเนี่ยพอเราได้รูปแมวสามแมวเนี่ยเราจะได้อัพมาสามอัพ ก็คือได้ชีวิตมาสามชีวิต แต่ว่าชีวิตของเราเต็มที่สามครับ ตรงเนี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าตู้สล็อตมันไม่ได้มีประโยชน์ในช่วงแรกเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในอนาคตจะมีการอัปเกรดทำให้เราเก็บอัพได้มากขึ้นก็ตามเห็นไหมครับ อันนี้ผมก็เก็บอัพได้แต่ว่าไม่มีประโยชน์เพราะอัพเต็มสามนะครับ นอกจากนี้สิ่งที่เป็นอุปสรรคใหญ่หลวงและอยากจะให้พัฒนามากคือการเคลื่อนไหวอันเชื่องช้าของเจ้าแมวอ้วนครับ เวลาเรากระโดดเนี่ยเรารู้สึกว่าเหมือนเราเล่นเกมที่มันมีลมต้านตลอดเวลาด้านหน้านะครับทำให้ระหว่างที่เราจะข้ามเหวซึ่งมีเยอะมากในเกมนะครับแล้วก็ทีเดียวตายด้วยเรารู้สึกว่ามันอืดมันหน่วงมันช้าเหลือเกินในขณะที่ถ้าเรากระโดดย้อนหลังเนี่ยกระโดดและกดถอยหลังเนี่ยมันกลับคล่องตัวหรือว่าเร็วกว่านะครับทำให้การตายซ้ำตายซากตายซ้ำตายซากเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เราหัวร้อนและ game over เอาง่ายๆนะครับ ถึงแม้กระนั้นถ้าเกิดว่าคุณใช้ความพยายามไปถึงบอส คุณจะพบว่าการสู้บอสเนี่ยเออดูแล้วน่าสนใจดีเหมือนกันนะบอสแต่ละตัวมีการ create ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ดูแล้วมันไม่เหมือนใครอ่ะดูแล้วก็เออเราก็อยากจะคิดว่ามันสร้างมาเพื่อที่จะให้เราสู้บอสอย่างไงอะเนี่ยนะครับอย่างตัวแรกก็เป็นแมงกินฟันที่ถ้าคุณใช้การปล่อยเสียงธรรมดาเนี่ยมันจะยากลำบากในการที่จะให้โดนนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องแก้ปัญหาด้วยการกระโดดนั่งใส่มันนะครับก็จะง่ายกว่าแบบนี้เป็นต้น เมื่อเราผ่านได้เราก็จะพบว่าเอ้ยเกมนี้ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าถึงแม้จะหัวร้อนแต่ว่าถ้าเราผ่านไปได้มันก็ด่านก็ไม่ได้ยาวมากมายนะครับ แต่ว่าตัวเกมก็หลอกเราอีกทีครับเพราะว่า ปลาวาฬบอสตัวแรกที่เจอนั้นมันไม่ใช่บอสของด่านมันเป็นแค่บอสกลางด่านเท่านั้นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเราจะต้องลุยต่อไป แล้วก็มี checkpoint ระหว่างด่าน ด่านด่านหนึ่งนะครับจะมี checkpoint อยู่ประมาณสี่ถ้าผมจำไม่ผิดแต่ทว่าถ้าคุณตายแล้วก็ game over แล้วก็คุณจะต้องกลับไปที่ World Map แล้วก็เริ่มตั้งแต่แรกไม่ได้เริ่มที่ checkpoint นะครับหมายความว่าคุณก็ต้องมานั่งไล่ความหัวร้อนตั้งแต่แรกไปปราบปลาวาฬแล้วก็ เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกนับหนึ่งใหม่เลย checkpoint ไม่ได้ช่วยถ้าคุณ game over อ่ะลองย้อนไปที่ checkpoint นะครับ คือถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับข้างบนจะเห็นว่าเรามีชีวิตเหลืออีกหนึ่งชีวิตนะครับหมายความว่าถ้าเราตายมันต้องมีตัวที่ศูนย์ใช่ไหมเปล่าเลยครับถ้าเราตายตอนที่ตัวเลขข้างบนเป็นเลขหนึ่งเนี่ยเราจะ game over ทันทีซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเฮ้ยตรรกะมันแปลกๆนะจริงๆแล้วมันต้องมีตัวที่ศูนย์แล้วก็เราได้เล่นตัวสุดท้ายในตัวที่ศูนย์หรือเปล่าหมายความว่าถ้าเกิดว่า เลขข้างบนเนี่ยมีสามเนี่ยรวมกับตัวที่เราเล่นอยู่หนึ่งเนี่ยมันก็ต้องมีสี่นะมันไม่ใช่ว่าเลขหนึ่งตายแล้ว game over มันต้องมีตัวที่ศูนย์ด้วยผมเข้าใจถูกไหมครับตรงนี้ก็อยากให้ปรับนะครับในเกมจะมีหีบสมบัติซ่อนอยู่แล้วก็ถ้าเราเปิดได้เราก็จะได้ตัวช่วยได้ power up ได้ท่าพิเศษแต่ว่าเราต้องหาหีบให้เจออีกนะครับอันแรกผมไม่ได้ครับ แต่แล้วผมก็ใช้ความพยายามไปจนถึงบอสสุดท้ายของด่านแรกจนได้นะครับ แต่ผมก็พบว่าความอืดอาดยืดยาดหรือว่าการกระโดดของเจ้าแมวที่มันเหมือนมีลมพัดอยู่ข้างหน้าเป็นอุปสรรคต่อการสู้บอสอย่างยิ่ง ทำให้ผมตายซ้ำตายซาก ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกจนกระทั่งฟลุกปราบบอสได้ครับ นั่นแหละครับ คือฟลุกปราบบอสได้ผมยอมรับเลยนะครับ เออ พอสามารถที่จะผ่านด่านที่หนึ่งได้เนี่ย เราก็จะปลดล็อกฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างที่สามารถมารีวิวเพิ่มเติมได้ อย่างแรกนะครับคือร้านค้านะครับ ร้านค้าก็จะมีของให้อัปเกรดเราหลาย ๆ อย่างท่านผู้ชมก็อ่านดูกันแล้วกันนะครับ โดยใช้เพชรเนี่ยเป็นตัวแรก มันทำให้ผม get เลยว่าทำไมตอนที่เราหยอดตู้สล็อตแล้วก็ได้อัพได้ชีวิตเพิ่มเนี่ยทำไมชีวิตไม่เพิ่ม เพราะว่ามันต้องมาอัพ max life ตรงนี้นั่นเอง แต่ว่ามันก็อดหัวร้อนไม่ได้ตอนที่เราเล่นด่านแรก ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะตายซ้ำตายซากมากมายในด่านแรก แล้วตู้สล็อตมันไม่สามารถอัพชีวิตเราได้มากกว่านั้นนะครับ ตรงนี้ผมก็เลยมองว่าโหดใช้ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าควรจะปรับไหมแต่ผมมองว่าอยากจะให้ด่านแรกนั้นมี checkpoint แบบ continue แล้วก็ต่อ checkpoint มากกว่าที่จะเริ่มแรกใหม่ ไม่งั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนก็จะล้มเลิกไปในการเล่นด่านแรกเลยนะครับอ่ะอันนี้คือการซื้อของในด่านแรกก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของมินิเกมหรือว่าด่านอื่นๆต่อไปว่ามีอะไรบ้างครับ ถ้าท่านผู้ชมเห็นในแผนที่นะครับ ก็จะเห็นว่ามีร้านเกมอีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นมินิเกมนะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาอมยิ้มมาเล่นนะครับ ซึ่งในแต่ละ World Map เนี่ยมีทั้งหมดรู้สึกว่าทางผู้พัฒนาบอกไว้ใน Steam ว่ามีอยู่ทั้งหมด แปด World มั้งนะครับ ใน World แต่ละ World เนี่ยก็จะมีมินิเกมที่ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ขอชมเลยนะครับว่าเป็นความตั้งใจที่ดีของผู้พัฒนา แต่ว่าสิ่งที่เป็นข้อเสียคือคุณต้องไป world ต่างๆให้ได้ ถ้าคุณยังวนเวียนอยู่ใน world เดิมๆ แล้วคุณจะต้องเล่นมินิเกมเดิมๆ บางทีคุณก็อาจจะเบื่อได้นะ ส่วนผลตอบแทนก็ได้เป็นเพชรไปอัปเกรดนั่นเองนะครับ ในการต่อสู้กับ monster ที่มันวิ่งไปวิ่งมาในแผนที่อ่ะมันก็คล้ายกับเกมมาริโอที่มันจะมีแบบเอาชนะ monster ได้แล้วก็จะมีของโบนัสนะครับ อย่างในที่นี้เอาชนะได้ก็ได้หีบแล้วก็ได้ power up เป็นลูกธนูนะครับ ซึ่งลูกธนูเนี่ยผมก็นึกถึงล็อกแมนนะครับว่าเอามาใช้ในการต่อสู้ได้ แต่ว่ามันไม่ได้เก่งกาจหรือว่ามันมีประโยชน์ขนาดนั้นนะครับ ผมก็ดันด้นจนมาถึงเจอบอสด่านลูกกวาดนะครับ ก็เป็นกล่องขนมร็อกกี้ แต่ว่าบอกเลยว่าบอสโหดมากท่านผู้ชมดูสิ มันตีทีก็แทบจะทั้ง map ผมก็พยายามแล้วพยายามอีกครับว่าผมกากเองหรือเปล่า แต่ท่านผู้ชมก็ดูเอาเองแล้วกันว่าเจ้าแมวมันอืดอาด มันกดโจมตีแล้วก็วิ่งเนี่ยก็ไม่ได้เร็วขึ้นเหมือนมาริโอนะ เออแต่บอสก็หวดเอาหวดเอา ผมก็สู้ไม่ได้อ่ะ อ่ะลองมาอีกที ผมอาจจะพลาดอะไรไปหรือเปล่า อ่ะลองยิงธนูตรงหน้าผากมันก็ไม่ได้ ก็ล้มเลิกไป map อื่นดีกว่านะครับ game over อีกแล้ว และแน่นอนว่า game over เนี่ยมันก็ไม่ใช่สู้บอสเลยนะ มันก็ต้องไปเริ่มตั้งแต่แรกนะครับ บอกเลยว่าทีแรกก็จะเลิกเล่นตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วเราจะต้องรีวิวมากกว่านี้สิให้ท่านผู้ชมรู้ด่านอื่นๆสิก็เลยเล่นต่อครับไปเจอถึงด่านต่อไปครับก็เจอกับความตายซ้ำตายซากเหมือนเดิมโดนหนามทีเดียวตายเจอศัตรูดักตรงนั้นตรงนี้ซึ่งมันดักแบบ ไม่รู้จะแก้ยังไงครับ เนี่ยทั้งๆที่ผมรู้ว่าแมงมุมอยู่ตรงเนี้ยแต่ผมก็ไม่รู้จะหลอกล่อให้มันลงมายังไงสุดท้ายแล้วเราก็ต้องยอมที่จะโดนมันแล้วก็ย้อนขึ้นไปใหม่สร้างความหัวร้อนแล้วหัวร้อนอีก นะครับอ่ะแต่ผมก็พยายามเล่นต่อไปเจอค้างคาวโฉบตาย Game over แล้วก็ทำไมครับเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกไม่เป็นไรพยายามไปต่อนะครับ อ่ะเอาโดนหนามตายอีกอ้าว ไม่เป็นไร สู้ต่อไปเริ่มใหม่ไปต่อ อึ๊บ เอาล่วงอีกแล้วล่วงอีกแล้ว อ่ะไม่เป็นไรสู้เอาดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้ปรับปรุงอย่างหนึ่งคือความคล่องแคล่วของเจ้าแมวครับอย่างน้อยคืออยากจะให้กดโจมตีแล้วก็วิ่งได้เหมือนกับ มาริโออะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ อย่าให้รู้สึกว่ากระโดดไปข้างหน้าแล้วมันเหมือนมีลมต้านน่ะ กระโดดไปข้างหน้ามันช้ากว่ากระโดดกลับหลังจริงๆนะไม่รู้สิคนอื่นรู้สึกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นอกจากเจ้าแมวอ้วนมันเชื่องช้าแล้วก็จะมีอะไรบางอย่างดักคุณมากมายถ้าคุณตายคุณก็ต้องเริ่มใหม่นอกจากจะมี checkpoint เท่านั้นเอ้าผมก็พยายามต่อไปพยายามต่อไปยิงไอ้นี่ก็ไม่ได้แต่มันก็ดักเราเหลือเกิน อย่าตายนะอย่าตายนะอย่าตายนะ โอเคมาโซนต่อไป มีอะไรดักเราอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ย เอา ตายอีกแล้วแล้วก็ตัวหนึ่งก็คือ game over เริ่มใหม่อีกแล้วครับ ไม่เป็นไรผมจะพยายามไปต่อไปต่อ นาฬิกาเอาไว้ทำอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วผมก็ล้มเลิกครับแล้วก็ไป ลองดูด่านอื่นนะครับด่านนี้ก็จะทำให้เรานึกถึงมาริโอนะครับ ผมเชื่อว่าพอเราเล่นเกมนี้ไปเรื่อยๆมันจะทำให้เรานึกถึงเกมหลายๆเกมในอดีตถ้าเราเคยผ่านตามานะครับแต่ว่าทุกๆด่านมีความหัวร้อนให้คุณ กระโดดไม่ตรงบันไดคุณก็ไม่ผ่านนะจ๊ะเริ่มใหม่นะจ๊ะไม่เป็นไรเริ่มใหม่ลุยใหม่สู้ต่อไป ครับตอนนี้ผมลงตรงบันไดละลงมาได้ครับ จะพยายามไปต่อ อึ๊บ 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 อ่าตู้สล็อตแต่ว่าอัพแล้วเต็มนะครับเอา กล่องแดงคุณหลอกดาวพอผมพยายามมากพอผมก็มาถึงก่อนห้องบอสแล้วครับแต่ว่าดูศัตรูที่ดักสิจะทำยังไงให้ไม่เสียเลือดแล้วผ่านตรงนี้ไปได้เนี่ย ไม่รู้ผมไปแล้ว แล้วก็เจอของบอสด่านนี้ ซึ่งทุกคนก็น่าจะเคยเห็นของเล่นหน้าตาประมาณนี้ทำให้เราอมยิ้มเป็นของเล่นในวัยเด็กนะครับแต่ถ้าว่าฝันร้ายก็จะตามมาครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงในการปราบมันนะครับแต่ว่าด้วยความที่บอสตัวใหญ่แล้วก็เคลื่อนที่มาโจมตีเราอย่างรวดเร็วเนี่ยเราเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะ no damage ครับ เออตรงนี้ผมก็ทำให้รู้สึกว่าอยากจะให้แมวเราเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับด้วยการกดโจมตีแล้วก็กดเดินอย่างรวดเร็วเหมือนมาริโออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่าลืมว่าเกมเก่าใน วัยเด็กหรือว่าในอดีตเนี่ยมันมีความยากก็จริงแต่ว่าตัวเอกของเกมก็มีความสามารถที่สามารถที่จะเอาตัวรอดได้อย่างเช่นสมมุติว่าร็อกแมนเนี่ย อาวุธอย่างแรกหรือความสามารถอย่างแรกของร็อกแมนที่ทำให้เอาตัวรอดได้ก็คือความคล่องแคล่วความรวดเร็วของตัวร็อกแมนเองโดยเฉพาะภาค X หรือภาคหลังๆนะครับหรืออย่างนินจาดีคอนเดนเนี่ยเขาก็จะมีวิชานินจาอย่างมาริโอเนี่ยก็จะมีการกลายร่างแปลงร่างมีความคล่องแคล่วอะไรต่างๆเนี่ยในขณะที่เจ้าแมวเนี่ยมันไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นแต่ว่าบอสเนี่ยประเดประดังมาเหมือนเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยนะครับก็มันทำให้เรารู้สึกว่าหัวร้อนทั้งด่านแล้วก็มาต้อง มาหัวร้อนกับบอสอีกและถ้าเกิดคุณ game over ก็ต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกแต่ว่าก็ไม่ใช่ผมจะบอกว่าการที่เกมยากมันไม่ดีนะผมก็ได้เล่นเกมยากๆมามากมายเกมท้าทายมามากมายแต่ว่ามันต้องมีความสมดุลหรือว่าความแฟร์อะไรบางอย่างโดยเฉพาะความสามารถของตัวเอกหรือว่าฟังก์ชันต่างๆในเกมซึ่งความคิดของผมเนี่ยผมก็ได้รีวิวหรือว่า ได้แสดงความคิดเห็นไปแล้วบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้อีกทีตอนท้ายอ่ะ game over อีกแล้วเห็นไหม เริ่มใหม่ <laughs> มันก็จะกลับไปที่ World Map แล้วคุณก็ต้องไปเริ่มไต่เต้าตั้งแต่นู่นน่ะเริ่ม stage ใหม่ตรงนี้แหละที่จะทำให้คนท้อถอยแล้วก็ผมก็เลิกเล่นเกมนี้ที่ตรงนี้ โดยสรุปแล้วนะครับเกม Ascii the Cat เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเกมคนไทยที่เรารู้สึกได้ถึงความตั้งใจของผู้พัฒนา นะครับราคาเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าบาทถือว่าคุ้มค่ามากๆถ้านับที่คอนเทนต์ของเกมที่มีถึงแปด World หรือเก้า World นี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ แค่ World แรกเนี่ยผมก็ไปไม่รอดแล้วแต่ในมุมมองของผมเนี่ยผมมองว่ายังมีอีกหลายส่วนที่มันขาดความสมดุลทำให้เกมเนี่ย รู้สึกว่าไม่น่าเล่นหรือว่ายังไม่สนุกเท่าที่ควร สิ่งนั้นมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งคืออยากจะให้ปรับปรุงความคล่องแคล่วของเจ้าตัวแมวให้มันมีความคล่องแคล่วมากกว่านี้อาจจะกดโจมตีแล้วก็วิ่งได้เหมือนมาริโอหรือว่าเรื่องของ สไลด์หรืออะไรผมไม่รู้ล่ะนะครับอันนั้นคืออย่างแรกอย่างที่สองคือการกระโดดนะครับรู้สึกว่ามันมีลมต้านจริงๆโดยเฉพาะกระโดดไปข้างหน้าอันนี้อยากจะให้ปรับนิดนึงนะครับ ส่วนอย่างที่สามนะครับเรื่องของชีวิตนะครับจริงๆมันควรมีเลขศูนย์อย่างที่สี่เพลงเนี่ยไพเราะอยู่แล้วแต่ว่าระหว่างที่เล่นไปอ่ะถ้าเราเล่นนานพอเนี่ยมันจะมีการแบบว่าเพลงจบแล้วก็เริ่มเพลงใหม่มันจะมีช่วงที่มันเงียบอะครับคือมันจบแทร็กผมอยากจะให้ดนตรีหรือว่าเพลงเนี่ยวนลูปแบบไม่มีช่วงเงียบมันจะดูเป็นมืออาชีพมากกว่าอันนี้มันเหมือนมาเอาเพลงมาจับวางจับวางจับวางนะครับ แล้วก็ตอนที่ game over เนี่ยอยากจะให้มีตัวเลือกนะครับว่าเราจะเริ่มตั้งแต่แรกหรือว่าเริ่มที่ checkpoint โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราไปช่วงท้ายๆไปถึงบอส ตัวสุดท้ายของด่านแล้วพอเรา game over ตรงนั้นแล้วก็มาเริ่มใหม่เนี่ยมันทำให้ใจไม่อยากจะเล่นแล้วจริงๆซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็แล้วแต่ทางผู้พัฒนาจะพิจารณานะครับว่าจะปรับปรุงตรงไหนอย่างไรบ้าง ถ้าปรับขัดเกลา ไอสิ่งที่ผมพูดมาเหล่านี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันก็น่าจะทำให้เกมเนี่ยน่าเล่นขึ้นแล้วก็จะทำให้ผู้ที่เล่นเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะรีวิวในทางที่บวกมากขึ้นแล้วก็ยอดขายก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับเป็นกำลังใจให้ครับอ่ะมาสรุปกันอีกทีนึง สิ่งที่ผมจะต้องขอชมนะครับก็คือตัวเกมเนี่ยมีคอนเทนต์มากเกินราคาราคาแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองราคาเต็มนะครับดนตรีสนุกฟังแล้วติดหูอยากจะฟังเรื่อยๆนานๆเพลินๆเลยนะครับเกมเข้าใจง่ายครับไม่ต้องมีการ tutorial สอนอะไรทั้งสิ้นก็เข้าใจได้มีภาษาไทยฟอนต์น่ารักภาพสีสันสดใสดึงดูดโดยเฉพาะเด็กๆนี่น่าจะชอบนะครับบอสมีความคิดสร้างสรรค์นะครับแต่ละตัวเนี่ยมีความพิเศษในของตัวเองวิธีปราบของตัวเองแล้วก็ดูแล้วเนี่ยรู้แล้วรู้สึกว่าอยากจะรู้ว่าบอสต่อๆไปมันจะมีตัวอะไรให้สู้อีกบ้างนะครับ มาในส่วนของข้อเสียหรือว่าข้อที่ควรปรับปรุงบ้างนะครับ ข้อแรกนะครับผมมองว่าสมดุลเกมยังเหวี่ยงๆอยู่คือเกมยากแต่ว่าตัวเหมียวเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่จะไปสู้กับความยากนั้นนะครับก็เลยอยากให้ปรับปรุงความเคลื่อนไหวของเจ้าเหมียวให้มันรวดเร็วหรือว่าคล่องแคล่วกว่านี้การกระโดดการแดชหรืออะไรอยากจะให้ ปรับปรุงอีกนิดนึงนะครับส่วนเรื่องของด่านเนี่ยผมว่ามันยาวเกินไปหรืออย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าเรา game over เนี่ยให้เลือกได้ไหมว่าให้มาเกิดที่ checkpoint นั้น checkpoint นี้สามอย่างเนี่ยถ้าปรับแล้วผมเชื่อว่ามันจะทำให้เกมเนี่ยมีความสมดุลกับความยากแล้วก็ทำให้รู้สึกว่ามันท้าทายและก็สนุกไปด้วย นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าปรับปรุงได้ผมเชื่อว่ารีวิวในแง่บวกจะตามมาแล้วก็จะทำให้เป็นอีกเกมหนึ่งของคนไทยที่เราสามารถที่จะนำมาเล่นได้เพลินๆเลยทีเดียวกับราคาแค่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองเป็นกำลังใจให้นะครับอ่ะฝากกดติดตามด้วยสำหรับ เมาเล่าในตอนนี้คงจะจบที่ตรงนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนเกมคนไทยนะจ๊ะเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ